สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มีเมนูต้อนรับลมหนาวมาฝากมาต้อนครับผม เป็นเมนูแจ่วฮ้อนนะครับเนาะ ผู้ใดเบื่อจิ้มจุ่มหรือว่าชาบูที่เป็นเนื้อแช่แข็งนะครับเนาะ อยากเปลี่ยนบรรยากาศมากินแจ่วฮ้อนเนื้อสดๆนะครับเนาะ สดระดับแบบซอยจุ๊ได้เลยครับ นี่ครับ สดๆใหม่ๆเลยครับ แบบนี้เลยครับ ติดมีดติดเขียงติดจานครับผม จับยอกจับสั่นก็บ่หลุดบ่เหี่ยนะครับเนาะ สดแฮงครับ บ่ได้เอากาวติดไว้เด้อ <laughs> มีกากงัวเจียวหอมๆแถมให้พร้อมนะครับเนาะ ใส่น้ำซุปนี่นัวๆเลยครับ ระหว่างรอหม้อฮ้อนนี่ครับ สามารถซัดเป็นซอยจุ๊ได้ก่อนเลยครับ พี้ครับ เนื้อสดแฮงครับ พุ้นน่ะ เบิ่งสีตับแล้วครับ ใสปิ๊งๆเลยครับ ต้วยเข้าไปกับแจ่วขมบีแท้ เพียวหัวพุงนี่ ว้าย มันคักเลยล่ะครับ นี่ครับ ทุกอย่างสดใหม่ครับ เบิ่งน่องลายครับ จุ่มเข้าไปนับ 1 ถึง 3 ในใจขึ้นได้เลยครับ สีชมพูอ่องต่องครับผม อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนสูตรของทางร้านได้เลยครับ อื้อหือ จิ้มจ้นจิ้มจ้นเลยครับ นี่ครับ เสือฮ้องไห้ครับ นับ 1 นับ 2 นับ 3 ขึ้นเลยครับ ชมพูอ่องต่องครับผม ได้การขนาดเลย เรียนเชิญพี่น้องท่านผู้ชมครับ บัดมันสิแซ่บ มันก็แซ่บตั้งแต่น้ำซุปพี้ละครับไป นี่ครับ เบิ่งสูตรน้ำซุปเด้อ ของทางร้านบ่าวบอยเฮ็ดนี่ครับ นี่ครับ ใส่กระดูกงัวครับ ลงไปต้มครับผม อันที่อยู่ในหม้อก่อนหน้านั้นคือเอ็นแก้วนะครับเนาะ ต้มไปก่อนหน้าแล้วครับ สับกระดูกหน้าเอิกนะครับเนาะ หรือว่าที่หลายๆท่านหลายๆคนเพิ่นเอิ้นคาราบาวล่ะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปนำครับผม นี่น้ำซุปเฮาก็จะได้หอมเข้มข้น หอมกลิ่นนวลเนื้อเนาะครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของเนื้อซี่โครง เนื้อร่องโครงครับ ใส่เข้าไปครับ น้ำซุปเฮาสิได้หอมหวานนะครับเนาะ ได้กลิ่นได้รสชาติของเนื้อเต็มๆเลยครับ นี่ครับ ชุดใหญ่ครับผม ขึ้นว่าแจ่วฮ้อนครับผม ขาดบ่ได้คือเนื้อน่องลายนะครับเนาะ นี่เลยครับ ใส่เป็นน่องลาย ส่วนขาหน้า แล้วก็น่องกรอบเนาะครับเนาะ มันจั่งสิมีลายเด้อครับเด้อ นี่ครับ หั่นเป็นสีบางๆจักหน่อยครับ นี่เลยครับ กะว่าจุ่มลง 2-3 วินี่ขึ้นมาเนี่ยกินได้เลยครับ นี่ครับ ทีเด็ดเลยครับ น่องลายอยู่ร้านก็เข้ามามื้อละหลายยกเนาะครับเนาะ เฮาเฮ็ดงัวเข้ามื้อละสามยกสามรอบเลยครับ 10 โมงเช้า บ่าย 2 แล้วก็ 6 โมงเย็นนะครับเนาะ สดใหม่ตลอดทั้งวันแน่นอนครับ อันนี้เป็นเนื้อสันในครับ พลอยๆเลยครับพี่น้องท่านผู้ชม โอ้ย พุ้นนะครับ มาใหม่ๆครับ นี่เลย เนื้อส่วนนี้เป็นเนื้อส่วนที่พลอยที่สุดในโตงัวแล้วครับผม เฮ็ดลาบก้อยซอยจุ๊แซ่บเนาะครับเนาะ แต่ว่าเวลาที่เอาขึ้นจานซอยจุ๊เนี่ย เพิ่นสิสีทรงอยากซีดแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ก็เลยเลือกใช้เป็นเนื้อสะโพกบวกดากเป็นส่วนเป็นหลักครับผม อันนี้เป็นเนื้อสันนอกครับ เมื่อกี้สันใน อันนี้สันนอกครับผม นี่ครับ เอามาตัดมาแต่งใส่เข้าไปนำกันครับ ตัวนี้ก็พลอยกันครับ แต่ว่าก็จะพลอยหน่อยกว่าสันในหน่อยหนึ่งครับ มีเท็กเจอร์ สู้แข้วสู้ฟันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าพลอยอยู่ครับผม นี่ก็ลาบก้อยซอยจุ๊ดีคือกันครับผม แต่ว่าสีสิบ่แดงเท่าเนื้อสะโพกโบกดากนะครับเนาะ นี่เลยบ่าวบอยเลยเอามาใส่เป็นพวกเมนูจั่งซี้เป็นหลักครับ แล้วก็อยู่ในเมนูเป็นลาบเป็นก้อยไปซั่นเนาะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเสือร้องไห้ครับ งัวน้อย งัวกี่ปอ งัวไทยพื้นบ้านเฮาครับผม มันก็สิบ่ค่อยหลายนะครับเด้อ ก็สิประมาณนี้ แต่ว่าก็สิได้ความผ่อย ความหอมของเนื้อครับ นี่เลย สดๆ ครับผม เสือร้องไห้ครับ ใส่เข้าไปนำครับ ให้มันมีเนื้อติดมันไปนำ น้ำซุปเฮาจั่งสิหอมตื่มกันครับผม อันนี้เป็นหัวใจครับผม เฮ็ดหยังก็ให้ใส่ใจลงไปนำตั๊ว เพิ่นว่าจั่งสิออกมาดีครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปนำครับ มันก็สิฟีลคล้ายๆ หัวใจหมูอยู่ในพวกที่เขาเจ้าเฮ็ดต้มเลือดหมูนั่นล่ะครับ ออกมาคล้ายๆ กันครับผม อันนี้ก็เอามาเฮ็ดเป็นจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนนี่ก็ได้การคือกันครับ เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งที่แซ่บเนาะครับเนาะ กินสุกครับผม นี่ครับ ถัดจากหัวใจมาก็เป็นตับครับผม ใสปิ๊งๆ เลยครับ เด้งดึงดังดึงดังเลยครับ ว่ามันเยลลี่ไปแล้วครับนี่ นี่ครับ สดๆ เลยครับ จุก็แซ่บครับนี่ ก้อยก็ได้ครับ ย่างก็มีครับผม สั่งได้หลากหลายเมนูนะครับเนาะ นี่เครื่องในอะไหล่หลายครับผม นี่เลยครับ ใสปิ๊งๆ เลยครับ เหลี่ยมผาบๆ เลยครับ อื้อหือ ระหว่างปาดระหว่างซอยอยู่นี่ พออยากเอาแจ่วมาตวยเนาะครับเนาะ ได้การเลยล่ะครับนี่ ใส่เข้าไปหลากหลายชิ้นส่วนนะครับเนาะ อันละเล็กละน้อยครับ ผสมกันไปครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นบักไข่หลังนะครับเนาะ หรือว่าไตงัวนี่ครับ ใส่เข้าไปนำครับ อื้อหือ เบิ่งความสดๆ ครับ สดๆ ใหม่ๆ เลยครับ มันสิเป็นกรึบๆ เนาะ คันมันสุกแล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นคะน้าครับผม นี่ครับ ตัดแต่งออกจักหน่อยครับ เอาแต่หม่องเหง้าๆ กกๆ มันนี่ครับนี่ กรึบๆ เลยล่ะครับนี่ ได้การเลย เบิ่งว่ามันหอยพู้นแหล้ว ว่ามันเอ็นหอยโอตาเตะพู้นแหล้วครับนี่ นี่กินเป็นซาชิมิก็ได้เด้ครับนี่ กินเป็นซาชิมิ กินเป็นซอยจุ๊นี่ก็ได้การเลยล่ะครับ นี่ครับ ใส่ผสมกันไปครับ อันนี้ก็เป็น 30 กีบนะครับ หรือว่าผ้าขี้ริ้ว หรือว่าสไบนางครับผม อยู่ร้านสิบ่มีอันโตที่มันเป็นผ้าขี้ริ้วฟอกเด้อครับเด้อ บ่มีผ้าขี้ริ้วสีขาวครับ ใส่เป็นจั่งซี้ล่ะครับ สดๆ ที่ติดมากับโตงัวนี่เลยครับ ชิ้นส่วนต่างๆ ที่เห็นอยู่ในเซตนี่ครับ สามารถสั่งแยกได้ทุกอันเลยนะครับเด้อ นี่ครับ อยากได้อันใดเป็นพิเศษ สามารถสั่งแยกเป็นอาลาคาร์ทได้ต่างหากเลยครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นดอกจอกครับผม ใส่เข้าไปนำครับ หรือว่ารังผึ้งนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในสี่ของกระเพาะงัวครับ ใส่เข้าไปด้วยครับ ตัวนี้ก็จะมีความหนึบหนับแหน่จักหน่อยครับ แต่ว่าหม่องเหง้าๆ โคนๆ มันสิหย่ำง่ายครับ สิมีความผ่อยอยู่ นี่ครับ ใส่เข้าไปนำครับ ในเซตหนึ่งในจานหนึ่งนี่ครับ ก็สิมีเนื้อที่มันเป็นเนื้อสันนอกนะครับเนาะ นับรวมว่าเป็นสันอย่างหนึ่งแหละครับ แล้วก็มีน่องลาย มีเสือร้องไห้ มีตับ หัวใจ ไข่หลัง 30 กีบ ดอกจอก กะแทนา แล้วก็ไส้อ่อนนี่ครับผม พี่น้องท่านผู้ชมที่อยากได้ชิ้นส่วนอื่นอีกนะครับเนาะ มีแยกให้นะครับเด้อ อย่างเช่นไข่หำงัวจั่งซี้ก็ทีเด็ดคือกันครับ สั่งเป็นจานแยกได้ครับผม ลิ้นหมู่นี้ครับ ปลาหมึกงัวครับผม เอ็นแก้วตุ๋นหมู่นี้ครับ เอาไปจุ่มใส่นำกันก็แซ่บคือกันครับผม แต่ว่าแค่ชิ้นส่วนพวกนี้มันก็เต็มถาดเต็มจานแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ ตัวนั้นผู้ใดอยากได้เพิ่มก็สามารถสั่งแยกได้ครับ นำมาเรียงใส่ถาดใส่จานใหญ่เฮานะครับเนาะ อยู่ร้านก็สิมีเสิร์ฟอยู่สองขนาดเด้อครับเด้อ นี่ครับ อันนี้แบบเต็มถาดเต็มจานจั่งซี้ก็เป็นแจ่วฮ้อนชุดใหญ่ครับผม อีกแบบหนึ่งก็คือสิเสิร์ฟเป็นเคิ่งถาดเคิ่งจานเนาะครับเนาะ แล้วอีกเคิ่งหนึ่งในจานนั้นก็สิเป็นพวกชุดผักเนาะครับเนาะ แต่ว่าโตที่เฮามาสาธิตเฮ็ดคลิปสู่เบิ่งนี่ก็สิเป็นแบบชุดใหญ่ครับผม ใส่เนื้อกับเครื่องในเข้าไปเต็มถาดเลยครับ แล้วก็เป็นผักอีกถาดหนึ่งต่างหากเนาะครับเนาะ นี่ครับ จัดเรียงเพื่อความสวยงามนะครับ เพราะว่าคนซุมื้อนี้ก่อนสิกินต้องถ่ายรูปก่อนเด้ เพราะฉะนั้นต้องจัดแต่งออกมาให้สีสันหน้าตาสวยงามครับผม เพราะว่าลำพังบ่าวบอยเฮ็ดคลิปออกมาเนี่ย ท่านผู้ชมที่รับชมคลิปก็อาจสิมีความลังเลในการตัดสินใจได้ว่าอยากมาลองลิ้มชิมรส อยากมาลองซิมเบิ่ง แต่ว่าหาลางเทื่อก็คิดย้านบ่ตรงปกจั่งซี้นะ เพราะว่าหาลางเทื่ออาจสิเกิดภาพคุ้นชินกับเวลาอินฟลูไปรีวิวต่างๆ เวลาเจ้าของนำไปกินแล้วย้านบ่ตรงจั่งซี้นะ นี่ครับ บ่าวบอยพยายามเฮ็ดให้มันคือกันคือเก่าตลอดนะครับเนาะ เพื่อที่ว่าลูกค้ามากิน ท่านผู้ชมมากินแล้วก็สิถ่ายรูปอัปเดตลงโซเชียลจั่งซี้ เวลาหมู่พวกหรือว่าญาติพี่น้องในชีวิตจริงเพิ่นมาเห็นของลูกค้าท่านที่มาก่อนจั่งซี้ เห็นเพิ่นโพสต์จั่งซี้ สิเกิดความเชื่อมั่นมากกว่าเห็นอินฟลูมารีวิวอีกนะครับเนาะ เนื่องจากคนใกล้ตัวมาลอง ก็สิเกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือมากกว่าครับ สนิทใจกว่าว่าซั่นเถาะไป นี่แหละครับ นี่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเฮ็ดให้มันออกมางามๆครับ เพื่อว่าคนที่มากินแล้วเพิ่นก็อยากถ่ายรูป อยากอัปเดตนะครับ เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์ซอยกันพร้อมนะครับเนาะ เพราะว่าเฮ็ดมาเปิดร้านมาได้ซุมื้อนี้ มาได้ย้อนท่านผู้ชมอีหลีครับผม เทิงเบิ่งคลิปให้ เทิงกดไลค์ให้ เทิงมาอุดหนุน อุดหนุนแล้วบ่แล้วรีวิวให้พร้อม โอ้ย สุดยอดเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ยอมือล้นเกล้าล้นกระหม่อมครับ นี่ครับ เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยครับนี่ ได้หน้าตาประมาณนี้เลยครับ สวยงามครับ สลับสีสลับลายไปนำกันครับผม จุ่มก็ได้ จุเลยก็ได้ครับผม มาเบิ่งในส่วนของน้ำจิ้มครับ น้ำจิ้มที่ใช้เสิร์ฟแจ่วฮ้อนเนื้อนะครับ มันก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับเนาะ ก็คือแจ่วขมกับน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนั่นแหละครับ มาเบิ่งในส่วนของน้ำจิ้มขมซะก่อนครับผม นี่เลยครับ บีงัวครับ สดๆเลยครับ นี่บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆนี่ครับ ครับ เฮาสิเอาไปต้มซะก่อนเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมที่อยากได้บีงัวไปปรุงลาบ ปรุงก้อย ปรุงแจ่ว ไว้อยากเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อในเพจได้เลยครับเด้อ เพจอ้ายบอยเด้อครับผม มีแบบดองน้ำปลาให้พร้อมครับ นี่ครับ ต้มบีแล้วมาเบิ่งในส่วนของเพี้ยครับผม อันนี้เป็นเพี้ยใสนะครับเนาะ ข้นๆเลยนะครับนี่ เหนียวตุ้ยๆพู้นแหล้วครับนี่ พวกเนี่ยสิมีทั้งรสขมรสหวานในโตนะครับเนาะ มีความเข้มข้นค่อนข้างสูงครับผม เดี๋ยวเฮาสิปาดแล้วก็สิเอาไปต้มนะครับเนาะ ฆ่าเชื้อซะก่อนนะครับเด้อ นี่เลยครับ เป็นพวงเป็นยวงซี้เลยครับ ข้นแฮงครับ ข้นคักเลยล่ะนี่ แม่นบ่ใส่บีก็ขมครับนี่ นี่ครับ รสชาติเข้มๆครับ นี่เลยครับ มันสิแซ่บสินัวปานใดก็ต้องเอาไปต้มสุกซะก่อนนะครับ แนวหมู่นี้ครับ ตัวนี้บ่ได้ขายนะครับเนาะ บ่ได้ส่งนะครับเด้อ ตัวเพี้ยนี่ครับ มันเสียไวนะครับเนาะ ส่งได้แต่ดีดองครับผม นี่เลยครับ ต้มฟดรัวๆ นี่นะครับ บีครับผม เดี๋ยวหม้อต้มเพี้ยเฮาก็สิทุบตะไคร้ใส่ไปนำนะครับเนาะ นี่ครับ ต้มโดนเติบเลยนะครับเด้อ ต้มจนปูมจนฟดหลายยกหลายรอบพู้นแหละครับ เที่ยวผ่อนเที่ยวเร่งไฟอยู่จั่งซี้ครับ นี่ครับ พอมันถืกความร้อนเข้ามาจักหน่อยแล้วมันก็สิอยากปูมครับ เฮาก็เที่ยวลดไฟ ลดขึ้นมาแล้วยุบลงไป แล้วก็เร่งขึ้นมาใหม่จั่งซี้ครับ เคี่ยวอยู่โดนเติบครับผม จนกว่ามันเบิดกลิ่นเหม็น เบิดกลิ่นคาวเลยครับ เอาแต่รสชาติก็พอครับ บ่ต้องเอากลิ่นมานำ <laughs> นี่เลยครับ เสร็จแล้วก็นำมากรองนะครับเนาะ นี่ครับ เอาแต่น้ำครับผม ตอนๆ บ่เอาครับ นี่ครับ กรองครับ เอามาทำเป็นแจ่วขมเฮาครับผม นี่เลย ข้นๆ ครับผม นี่ครับ มีเพี้ยก็ใส่บีเข้าไปนำครับ นี่เลย ขมจนหัวสั่นดิดๆ เลยครับนี่ นี่ครับ ก็มีในส่วนอีกผงนัวครับ ขาดบ่ได้ครับผม อูมามิครับ พริกป่นข้าวคั่วตามลงไปครับผม นี่เลยครับ น้ำปลาตามลงไปครับ แล้วก็คนเข้ากันครับ มันสิข้นบักคักเลยนะครับ นี่ครับ เหนียวๆ เลยครับ ตัวเพี้ยก็เหนียว ใส่ข้าวคั่วเข้าไปก็แฮ่งข้นตื่มนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นอันเรียบร้อยครับ ในส่วนของแจ่วขมครับผม นอกจากนี้มันก็ นอกจากแจ่วฮ้อนงัวแล้วก็มีแจ่วฮ้อนหมู แจ่วฮ้อนปลาก็มีนะครับเด้อ น้ำจิ้มก็แตกต่างกันออกไปครับ แต่ว่าตัวที่เสิร์ฟเป็นเบสเลยคือน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนตัวนี้ครับ นี่ครับ เฮาก็เฮ็ดสดๆ ใหม่ๆ คู่มื้อครับผม ก็มีข่า กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ พริกแห้ง ใบมะกรูดเนาะครับเนาะ เอามาคั่วให้มันแห้ม ให้มันกลิ่นหอมอโรมาออกมาเลยครับ จากนั้นเรานำมาใส่เครื่องเตรียมปั่นครับผม อันนี้เป็นกระเทียมดองครับ ใส่เป็นกระเทียมโทนเลยครับ น้ำบวกเนื้อครับ ผงนัวลงไปครับ ผงแซ่บลงไปครับ น้ำตาลบักพร้าวครับผม ใส่เข้าไปด้วยครับ เพิ่มความหวานนะครับ ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงครับผม นี่ครับ จะใส่น้ำดื่มตามลงไปครับ นี่เลย จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดเลยครับ ให้เป็นสมูทตี้ครีมมี่ไปเลยครับ นี่นะครับ เครื่องปั่นต้องแฮงแหน่จักหน่อยครับผม จั่งสิแหลกดีครับ จั่งสิบ่เป็นค้างยางนะครับเนาะ นี่ครับ ได้เนื้อเนียนละเอียดแล้วก็ต้องเอาไปตั้งไฟซะก่อนเด้อครับเด้อ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันดีครับผม เคี่ยวจนให้มันเป็นข้นๆ หนืดๆ เลยครับ บัดทีนี้ นี่ครับ ตั้งไฟผ่านความร้อนก่อนนะครับ นี่เลย บัดนี้เรามาเบิ่งในส่วนของน้ำซุปเฮานะครับเด้อ นี่ครับ ที่เด็ดเคล็ดลับอีกความแซ่บอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำซุปเลยครับ ต้องเด็ดทุกอันนะฮะ ทั้งน้ำจิ้ม น้ำซุป ทั้งตัวเนื้อเองนะครับเนาะ นี่ครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดครับผม ใหม่ๆ จั่งซี้ครับ อย่าไปหาหั่นถิ่มไว้ครับผม สิใช้จั่งเอามาปาดมาหั่นนี่ครับ กลิ่นหอมมันจั่งบ่หายครับ ใบมะกรูดคือกัน จั่งเอามาเด็ดครับ นี่เลยครับ น้ำซุปเฮาก็ได้แล้วครับ ต้มกระดูก ต้มเนื้อเฮา โอ้ย ข้นบักคักครับ หอมนวลบักคักเลยนี่ น้ำซุปหอมๆ ครับ นี่แหละ หัวใจสำคัญของน้ำซุป ความแซ่บมันอยู่หม่องนี้แหละครับ นี่เลย ขึ้นข้างหม้อตั้งไฟครับผม นี่ครับ จากนั้นเฮาก็เดือดดีแล้ว ใส่น้ำจิ้มที่เฮาปั่นมาแล้วครับ นี่ครับ ลงไปครับ เป็นตัวเพิ่มรสชาติ นี่ ให้มีมิติของรสชาติเพิ่มเข้าไปครับ ทั้งหอม ทั้งแซ่บเข้มข้นอยู่นำกันนี่เลยครับ ลงหม้อไปครับ หม้อดินนะครับนะ อยู่ร้านเสิร์ฟใส่หม้อดินครับผม นี่ครับ ตื่มข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปอีกครับ และอีกส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้น้ำซุปเฮาแซ่บนี่ครับ อันนี้บ่แม่นกากหมูเด้อครับเด้อ อันนี้เป็นกากงัวครับผม ใช้มันแข็งของงัวนี่แหละครับ เอามาเจียวน้ำมันมันออกครับ นี่ สิเหลือเป็นกากสิครับ ใส่กระเทียมเจียวลงไปพร้อมครับ เจียวใหม่เฮ็ดใหม่คู่มื้อเนาะครับเนาะ บ่มีหืนบ่มีเหม็นอับครับ นี่ครับ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทาน ขึ้นโต๊ะมาสวยๆ งามๆ จั่งซี้เลยครับ นี่เลย สดใหม่อีหลีครับ พุ้นน่ะ แข้งจานตั้งขึ้นเป็นลายฉากนี่ครับ เขย่าก็แล้ว สั่นก็แล้ว ก็บ่หลุดครับผม มันสดแฮงคักอีหลีครับ นี่เลยครับ มื้อหนึ่งสามยกครับผม ภูมิใจนำเสนอเลย นี่เลยครับ สดแท้แน่นอนครับ มาลองลิ้มชิมรสกันได้ครับพี่น้องท่านผู้ชม เป็นลาบเป็นก้อยเป็นหยังมีเบิดครับ อยู่ร้านมีอาหารเสิร์ฟให้เลือกบัก 300 เมนูพุ้นล่ะครับ มีทั้งเนื้อทั้งหมู เป็ด ห่าน ไก่บ้าน ไก่งวง ไก่ต๊อกนะครับเนาะ ปลาแม่น้ำ หนู กบ โอ้ หลายแนวครับ มีให้เลือกครับผม เป็นพวกแมงระงำ มีหยังหมู่นี้ก็ยังมีเลยครับ แกงเห็ดระโงกหมู่นี้ครับ มาลองลิ้มชิมรสกันได้ครับ นี่ครับ หม้อเฮาเดือดๆ ใส่ผักนี่ครับ ลงไปก่อนเลยครับ ให้มันคายกลิ่นหอมออกมา น้ำซุปเฮา โอ้ หอมตลบอบอวลเลยแหละครับนี่ นี่ครับ ผักตังสาย ผักหอมเปรย์ ผักบุ้งนะครับเนาะ โหระพานะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปนำกันเลย นี่ครับ บ่อยากกินต่อนซดน้ำก็แซ่บครับ นี่ ลงไปด้วยกันเลยครับ นี่เลย วุ้นเส้นอย่าฟ้าวใส่หลายนะครับเด้อ มันสิติดก้นหม้อ ช่วงจังหวะแรกเฮาเน้นเนื้อซะก่อน นี่ครับ กะหลงกะหล่ำใส่ลงไปครับ พวกนี้เฮ็ดให้น้ำซุปแซ่บเบิดแล้วครับนี่ ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปตามไปแล้วเฮ็ดกินอยู่บ้านก็ได้ครับผม คันขี้คร้านก็ขี่รถมาหาบ่าวบอยอยู่ร้านก็ได้ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับผม เด็ดๆ จั่งซี้เลย มันจั่งบ่ได้ล้างถ้วยล้างจานยากตั๊ว นี่เลยครับ กากเจียวใส่ลงไปครับ น้ำซุปเฮาก็สิหอมนัวขึ้นไปอีกครับ ตัวกากเจียวนี่พอมันไปถืกน้ำถืกน้ำร้อนแล้วนี่ครับ มันก็สิเป็นนึบนับนึบนับเนาะครับเนาะ กินแซ่บครับ อันนี้เป็นห่อเป็นห่อนี่ครับ บ่แม่นห่อขนม บ่แม่นห่อของฝากอิหยังนะครับเด้อ อันนี้เป็นถุงที่เฮาใส่ภาชนะชุดต้อนรับเนาะครับ ใส่จาน ใส่ช้อน ใส่ถ้วยนี่แหละครับ นี่ครับ เพื่อความสะอาดเนาะครับเนาะ มีแพ็กเกจห่อหุ้มเป็นของไผของมันเลยครับ นี่เลย เอา เฮามาลองเบิ่งในส่วนของเนื้อเฮาเบิ่ง ผักลงหม้อไปแล้ว จังหวะนี้ ระหว่างถ่าให้ผักสุก เอา ใส่อันนี้ลงไปซะก่อนครับนี่ ซอยจุ๊ถ่าครับ นี่เลยครับ แจ่วข้นๆ เนาะครับเนาะ แจ่วขมบีแท้ พีหัวพุงนี่ครับ อื้อหือ ทีเด็ดครับผม นี่ครับ ตับสดๆ จั่งซี้ครับ ธรรมดาเฮาไปกินพวกเนื้อสไลด์แช่แข็ง เฮามาจุจั่งซี้บ่ได้เด้ นี่ ผู้ใดอยากได้ฟีลอิหยังแบบเนี้ย เรียนเชิญเลยครับ บ่เฮ็ดให้ผิดหวังแน่นอนครับผม จุไปเลยครับ เซตเดียว เมนูเดียวได้เป็นทั้งซอยจุ เป็นทั้ง จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนในโตเลยครับ นี่ ผู้ใดบ่อยากจุบ่อยากจุ่มก็เอาลงถ้วยลงนั่น แล้วก็แจ่วเทลงไปกลายเป็นก้อยเสยพู้นล่ะครับ <laughs> นี่ครับ คะน้าครับผม กรึบๆ เลย อันนี้น่องลายครับ อื้อหือ นี่เลยครับ ลายทุกตอนครับผม จุ่มลงไปครับ นับเลขในใจเลยครับนี่ ขึ้นมาเอาเป็นสีชมพูอ่องต่องขึ้นมานี่ครับ มันจั่งบ่หยาบครับผม จุ่มโดนหลายมันก็เหนียวเนาะครับเนาะ นี่เลยพอนุ่มๆ กรึบๆ นะครับ มันเป็นเนื้อบวกกันกับเอ็นเนาะครับ ผสานกันอยู่ครับ น่องลายนี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเสือร้องไห้ครับ จุ่มลงไปคือกันครับ พวกธรรมดาธรรมชาติของเนื้อนะครับเนาะ คันสุกหลายมันก็สิเป็นกระด้าง มันก็สิแข็ง นี่แหละครับ เอาพอเฮิ่มๆ นี่แหละครับ ชมพูชมพูนี่ หวานๆ เลยครับนี่ นี่ครับ น้ำจิ้มที่เฮาปั่นไปบางอย่างนี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนครับ ข้นๆ แบบนี้เลยครับ ได้การเลยแหละครับนี่ นี่ครับ เนื้อสันในครับผม จุ่มลงไปครับ กินง่ายครับผม มันสิบ่กระด้างเลย เป็นอ่อนอ่อยสวยนะครับเนาะ แม่นระหว่างที่เฮาซอยอยู่นะฮะ จับออกมาฉีกกรีกออกจากกัน ดึงออกจากกันนี่ก็ขาดออกไปนำมือเลยนะครับ พลอยแฮงครับผม นี่ครับ ตวยเข้าไปครับ อื้อหือ ฝากต้อนพี่น้องท่านผู้ชมไว้นะครับ มาเบิ่งน้ำซุปเบิ่งดูครับ พุ้นน่ะ ซดเข้าไปทั้งหอมทั้งข้นเลยล่ะครับนี่ โอ้ คล่องคอดีขนาดเลยครับ ทีเด็ด ทีเด็ดครับผม เอาลงเป็นแบบทีละตอนแล้วบัดนี้ลงเป็นแบบคอมโบลงไปเลยครับ เอาชิ้นละอัน อันละชิ้นครับผม ส่วนละชิ้นนะครับ ลงไปจุ่มเบิ่งครับ มื้อนี้เฮาก็ถ่ายทำอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ พี่น้องท่านผู้ชม สาขาที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ย คือสาขาเหล่านาดีครับ อยู่ถนนเหล่านาดี อยู่บ้านขามเจริญเนาะครับเนาะ อยู่ติดกันกับปั๊มน้ำมันพีที ติดกับ ตลอ. ครับ ก่อนถึงร้านเคียงประมาณ 200 เมตรครับผม ก่อนถึงตลาดพม่าประมาณ 200 เมตรนะครับเนาะ ปักหมุดมาในแมปได้ครับ พิมพ์ว่าซอยถี่ขอนแก่น ถนนเหล่านาดีเนาะครับเนาะ เบิ่งคำว่าถนนเหล่านาดีนำเด้อครับเด้อ คันบ่มีเหล่านาดีมันสิไปขึ้นสาขาตลาดจอมพลเด้ ขอนแก่นมีสองร้านครับผม อีกร้านหนึ่งก็พิมพ์ว่าซอยถี่ขอนแก่น สาขาตลาดจอมพลเนาะครับเนาะ มีสองสาขาครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะ นอกไปจากนั้นก็ยังมีสาขาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเนาะครับเนาะ เสิร์ชหา พิมพ์หา พิมพ์คำว่าซอยถี่คาเฟ่ครับผม จะมีแผนที่นำทางไปครับ อยู่แถวๆ สี่แยกบิ๊กซี วิทยาลัยสันตพลเนาะครับเนาะ สาขาชลบุรีอยู่นิคมอมตะนะครับ อยู่ดอนหัวฬ่อ สี่แยกตลาดลาวครับผม นอกไปจากนั้นก็มีสาขาสกลนคร สาขาอุบลราชธานี สาขาพิษณุโลก สาขาลาดกระบัง และสาขาร้อยเอ็ด อยู่ใกล้สาขาใดก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องท่านผู้ชม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจให้กันในทุกๆ ช่องทางนะครับเด้อ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ